นี่คือภาพยนตร์ไทยเรื่องแรก ที่มุ่งสู่อวกาศ
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ ก็วันนี้จะมาพาทัวร์ในกองของ Uranus
And action!
ก็ถึงแล้วนะคะแบบ Amazing มาก ๆ เลยค่ะ ทุกคนต้องดูแล้วนะ ทุ่มเทขนาดนี้
เพื่อให้นักแสดงได้อินกับบทบาท ทีมผู้สร้างได้สร้างยานสถานีอวกาศ โดยยึดต้นแบบ Lunar Gateway ขององค์การนาซา
ก็ตัวเนี้ยครับมันจะมีสองส่วนสอง section เนาะอันเนี้ยคือส่วนที่เรียกว่าสถานีอวกาศ Space Station อ่ะกับอันเนี้ยคือยานอวกาศ Spacecraft ที่มาเทียบท่ากับสถานีอวกาศหรือว่าเรียกว่ามา docking
Lynn is now replacing the damaged battery circuit from the C M E.
Copy that, Gateway. Be advised, Charlotte is now approaching close to the moon.
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ spacecraft นะคะ ที่ใช้สำหรับเดินทางจากโลกมาถึงอวกาศ
Charlotte is now approaching close to the moon. Not sure if the C M E will cause any effect to the comet. Over.
The battery had been changed.
กับภารกิจที่สุดอันตราย
เพราะตอนเนี้ยมือก็ถือสว่านเท้าก็ต้องยืนบนแท่นอวกาศที่มันเป็น slope เฮ้ยเธอเกินไปเป้าธนดลเกินไปเป้า
ไป เอาเอาน้องลงน้องลงเร็วเร็ว
ทิ้งหมวกทำไม
ชลิงมันผิดจังหวะ
แต่เห็นแล้วว่า
คือแบบมันไม่ถอยหลังมันไปหน้าแทนอะแล้วมันก็เหวี่ยงไม่รู้อะไรเมื่อกี้
เอวลั่นปัดเลย
แล้วเอวก็อ้ออย่างเงี้ยหนูก็แบบ หลังเมื่อกี้ถ้าฟินไม่จับกล้องมือกระแทกกล้องไปแล้ว Bye bye Earth.
มาร่วมเปิดประสบการณ์ กับภาพยนตร์ไทยเรื่องแรก ที่ไปอวกาศ
ระหว่างทาง อาจมีความรักที่หล่นหาย ต้องตามหาเธอที่ไหน
ยูเรนัสสองสามสองสี่
ฉันคิดถึงเธอ
สี่กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์